ดีครับเหมียวยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Phoopa นะครับโดยวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Identity V ครับวันนี้เราอยู่กับ skin ของนักกีฏวิทยานะครับกับ skin ทองจำกัดที่มีชื่อว่าโซเฟียนะครับ โดย skin นี้เนี่ยเป็น skin ที่ฟุกเปิดได้พอดีนะฮะแล้วก็ มาพร้อมกับเครื่องประดับ เกล็ดน้ำค้างนะครับเป็นเครื่องประดับระดับสีม่วงนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราอยู่กับพี่เบิร์ด MOBYDICK อีกเช่นเคยครับมากับตี้วานของเขานะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะเจอ hunter แบบไหนแล้วก็จะสามารถลอกจับ hunter เหล่านั้นไปได้หรือไม่ครับ เดี๋ยวเราเตรียมไปรับชมกันใน map ได้เลยครับ
จ้า
หน้าประตูบูชายัญครับ
เอ
<coughs> น้ำเขียวครับ
อโรงงานใหญ่
เอ่อหลุมต้นไม้ค่ะหลุมบ้านต้นไม้
เออ
เอ่อ
เขาน่า
หลุม
ควีนบีค่ะควีนบีควีนบี
ตัว ว้า
ไอ้อะไรนะ
ว
อ่า
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
อ่า
จุกไม่เป็นทำยังไงนะ
เธอคือตัวฉันในอีกเวอร์ชันสินะเอ้ยมาแล้วมาแล้วมา
อ่า
ทำใจ
เออ
อ่าอ่า
เธอคนนั้นคือฉันอีกคน
เธอคือฉันเออเธอคือฉันนะ ตอนนั้นเชอเฮ้ย
อ้าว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 อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับ
ทำไมหัวใจเต้นอ่ะ
หลุมต้นไม้ใหญ่นะครับ
ผม
เอาดิแมลงของเธอมาสู้กับแมลงของฉัน
เอ๊ะไม่ใช่หลุม
เออเอาดิ
เฮ้ยไม่ได้เขาเขาเขาล่างหันเขามีพลังมากกว่า
นะนะ
ไปแล้วแมลงเจอแมลง
อาจจะยังนะแต่ slow ไปซะ slow ไปซะ อุ้ยอุ้ย slow เหมือนกัน
ตอนแรกก็เอ๊ะคุณแมลงคุณ Phoopa หรือเปล่าก็แบบเอ๊ะคุณ Phoopa จะเอาแมลงมาทำไมตอนนี้
เฮ้ยเขาจะรอยิงเขาจะรอยิง เขาจะรอยิง อาจจะยังนะเขาจะรอยิงอย่างเดียวเลย
มันจะยิงสามนาที
อาจจะยังนะอาจจะยังนะ
โหถ้าเมนถ้าเมนแจ็คมาเล่นนี่ชิวเลยแล้วนะ
<laughs>
เอาเลยครับแมลงของอุ้ยไม่ตีแมลงของผมด้วย
เขาไม่อยากทำร้ายแมลงตัวเองหรือเปล่า
มึงผ่าเอานกไหม
โอ้ย
เอาละเอาละเอาละนก
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
เอาละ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 
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วบอกเลยว่าไม่ดีแล้ว
<laughs>
นกต้องมาแล้วเปล่าเนาะ นกแมลง แบะ
ยังอยู่ครับ
แบะ
โอ๊ยแบะละแบะจริง
อืมแบะจริงเลย
เรื่องแมลงน่ะฉันไม่แพ้เธอหรอกนะ
ต้องเข้าสินะ
เออ
ต้องเข้าสินะ
อยู่กลางแมป โซนไกล
ครับผม
วิ่งไปซ้ำเครื่องพี่เบิร์ดไป
โซนไกล กลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว
เอาแมลงถูๆไทย
สวยครับ slow ไปก่อนนะ แมลงผมหมดแล้วอะสิ เสียใจจัง
วาลุกแพรบ
โอ้ย
โอมบุยบุยโอมบุยบุย
เธออย่ายิงอย่ายิงกระสุนหมดแล้วผมหมดแล้วหมดทุกอย่าง
โดนแล้วนะ Phoopa มันเรียกมาแรงมาแล้วมันเรียกมาแรงแล้ว
แบะ
ไม่เหลืออะไรแล้วชีวิต
<laughs> ไม่เหลืออะไรแล้วแมลงหมดแล้ว
หมดแล้วที่มี
เขาไปหาพี่เบิร์ดอะ ส่งแมลงไปเฉยไปโซนเครื่อง
พี่ ไปโซนเครื่องแล้ว
อ้าวหาคุณอิงหรือว่าหาพี่เบิร์ด
ชอบทับ ชอบทับเซอร์ปัดแมลงว่ามันน่ารักอะ
น่าจะหาอีกนะ อืมระเบิดว่ะ
นี่
ระเบิด
ยิง ยิงกระสุนยิงกระสุน
ไหวไหม
อุ้ยเทเลอร์
ไหวไหม
เธอเลอร์
เทเลอร์แต่ดึงได้
อืม
ได้อยู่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 
มีคนเธอเลย
เป็นร่างหุ่นพอดี
แต่ผมจะรอดยังไง
ลงมา
รอด
ก็บัง
ลงมาลงมา
อย่างนั้นแหละ
อยู่
ลงมาลงมา
พี่เบิร์ด สวยครับ
โดนทำไมนะ
เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เอ้ยเขาไม่มอง
Phoopa ไม่โดน
ประตูผมกำลังจะวนกลับไปที่เดิมผมกำลังจะวนกลับไปที่เดิม
ไปประตูประตูประตู
มามา
อึบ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 
เรียกแมลงกลับด้วย
สวยครับพี่เบิร์ด โดนโดนมองรูปแล้วผมจะฉีกได้มากน้อยแค่ไหน
ลากไปลงห้องวีได้ไหมคุณ
ไปเอาต่อมาเอาต่อมาเอาต่อ
Phoopa
ซ้ำด้วยซ้ำด้วย อยากจะย้ำอยากจะซ้ำให้เธอฟังฉัน
เอาเครื่องอีกอีกเอาเครื่องอีกเอาเครื่องเดี๋ยวไม่ทัน
ครับ
โอเคผมผมรอดผมรอดมันผมจะรอดนะมัน
เออ เอ้า
ไล่ผมไล่ผม
ผมจะรอดนะ
มันตามมันมาหาอ่าโอเค ปั่นอยู่ข้างบ้านใหญ่เด้อ
กลับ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 พี่เป็นเป็นแมลงไปไปเครื่องไปเครื่องไปเครื่องเป็นแมลงไปเครื่อง
อิง อิงอิงอิง
ผมมาหาของกัน
อิงมาแล้วอิง
ของหมดละ
โอเคกำลังไปฮะ อ๋อ
<laughs>
ลากออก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 
แล้วออกนะเดี๋ยวพี่ปั่นต่อ
เดี๋ยวปั่นให้
ขอเข็มได้ไหม ขอบคุณครับ
อ๋อ ย
คุณได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ขอยังไงได้อย่างนั้น
ไว้อึดไว้หนูอึดไว้หนูทำได้ไอ้หนูทำได้อึดไว้ลูก
อาจจะยัง
เอออึดไว้
อาจจะยังนะ
หิวเรียบร้อย
กี่ไปกี่กี่ไปเลย
ผมไปหน้าประต
รูดได้รูดเลูยนะ เพราะเผื่อว่าเดี๋ยวมันมาเอาพี่
อืมกำลัง
มาแรงมาแล้วมาแรงมาแล้ว
เล็งมาแล้ว
กลับไปโซนเครื่องนะคะ
ครับ
ไม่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 อยู่กับน้องอยู่กับน้อง
ต้องเอาแมลงมาถูฉันไม่ชอบเออ
มาอะไร
ยิงสองทีก็สาบนะครับ
ถ้าโดนอีกเข็มถ้าเกิดโดนอีกเข็มก็สับสับเลย
อ่า เฮ้
เออเธอเลอะ
เอา
โอเค ดึงสาบสวยครับ เปิดประตูพิธีครับ
แมลง แล้วไล่ฉันทำไมล่ะ
ดีแล้ว อิงประตู
โอ้โหโดนยัดไม้ไม่ไงเอ้ยขอโทษ
นอกกองไฟ
ได้ค่ะ
ครับ ไม่คิดว่ามันจะตีโดน
อิงเอาอิงต่ออิงต่ออิงต่อ
ไม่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 เมาน้อง
โอเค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  เดี๋ยวมันจะวาร์ปเข้ามาแรงแล้วน่ะต้องรีบแล้ว
แต่น้องนั่ง คิดงั้นแหละ
ตะปูเสร็จแล้ว
วางประตูอีกฝั่งวิ่งไปได้เลย
เฮ้ยประตูวาร์ปมันจะมาแล้วหรือยังเหอะ
คิดว่ามาแล้วค่ะ
มีแมลงป่ะวัยรุ่น
ไม่มีครับตรงนี้
เออ
รอ
ไม่เอ้ยแต่
เล็งเล็งแล้วค่ะประตู
ด้วย
เรามาแล้วมาแล้ว
ไหนอะ
ปรับไปผิดที่
เนี่ย
แต่ไปผิด
ไป
เข้ามาเข้า
ไหน
ที่
ไปบ้านต้นไม้ไปบ้านต้นไม้ออกได้ออกเลยครับ
อะ อ๋อ
ไปช่วยกี่กัน
<laughs>
ไปแบบใด
อ่า
โชคดีไม่มีคนตาย
เนี่ยสุดท้ายอ่ะเขาก็ไม่เอาผมต่อผมเสียใจนะ
ใคร
เนื้อ
<laughs>
จะไล่ตัวเอง
เนื้อเนื้อเรื่องของพี่เบิร์ดบั๊กไหมครับ <laughs> ในเรื่องของพี่เบิร์ดบั๊กไหมอ่ะ อ๋อโอเคของผมมันบั๊กตรง หน้ารูปอะดิ อยู่กับพี่เบิร์ดครับอยู่กับพี่เบิร์ด เขาอยู่น้ำเขียวเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาหาผมซะแล้วดิ เห็น skin สวยไม่ได้สิเราอ่ะเออ แล้วลากเลยอ่ะแล้วผมลากเลยมานี่สิโอเป ยังไงยังไง ย้อนย้อน ยังอยู่กับผมนะครับปั่นไปเรื่อยๆผมไหวผมไหว ผมจะ ครับผม ยังอยู่นะครับยังอยู่กับผมนะ เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้วนะ โอ้โห พี่พี่เบิร์ดระวังบิงนะฮะเผื่อมี เขาเอาผมไม่ได้อะผมเห็นว่าเขาเห็นว่าผมเป็น เอ้ยก็เป็นไปได้นะ อ่า ฮาราบาลูบิงผมยังเคยเจอมาแล้วเลย อ่าเป็นไงล่ะแล้วใช้ท้ายเกมด้วย <laughs> สวยครับ ติดติดแอนิเมชันอยู่ครับ อืม <laughs> อ้าวหลายใจจัง มาหาเรานี่แหละพี่เบิร์ตมาหาเรานี่แหละ แต่เขาจะเล็งใคร <laughs> ก็มากลาง map ครับมากลาง map แล้ว มาที่เครื่องผมนะ ใช่ครับเล็งพี่เบิร์ดแล้วแหละเดินหาอยู่กลับมาหาผมกลับมาหาผมกลับมาหา ปูลาอยู่ใกล้ฉัน สุดท้ายคุณก็กลับมาคนเดิมคุณยังไม่เข็ดอีกเหรอคุณโอเป ขิงไว้ก่อนก็คุณตีผมไม่ได้อะผมก็ต้องขิงไว้ก่อน เนี่ย คุณก็ใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจา โอ้ยโดนแล้ว เปลี่ยนครับเปลี่ยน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 แล้วนะเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยน skill ด้วย <laughs> ที่มันก็วงแตก <laughs> แล้วเขาใช้อะไรอ่ะตอนแรก เขาอาจจะใช้อย่างอื่น อ้าวเสียงเปิดประตูบั๊กไปเลย <laughs> อุ้ยไฟวิว <laughs> จะกด จะจะกดเปิดประตูไปกดไอ้นี่เฉยเลย ไปกดไฟวิว แมลงผมไม่ถึงแน่เลยหมดก่อน สี่สิบวิ <laughs>